สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วไปช้อปปิ้งที่
จะหลับ
จตุจักรพลาซ่ามาค่ะได้ของเพียบเลยค่ะ
มีอะไรบ้างคะมู
พร้อมโมโม่กับโมจิค่ะ
ก็จะมีกรงเป็นอันนี้สำหรับจิกรงเตี้ยหน่อยสำหรับจิแล้วก็จะมีเบาะนอนใหม่สำหรับโม่
เบาะนอนใบสำหรับโม่ค่ะ
อันนี้แบบว่าพรีเมียมมากนะคะ นุ่มไหมแคมูลเนี่ย
นุ่มมากนุ่ม
จะลองไปนั่งซินุ่มไหม
มาหนูลองไปนั่งเองค่ะ
ทำไมให้เราเป็นพรีเซนเตอร์อะ
อุ้ยนุ่มมากนุ่มมากนุ่ม
เฮ้ยนุ่มจริงนุ่มจริง
นุ่มมากอันนี้แบบว่าดีที่สุดในร้านเลยค่ะ ให้โมโม่นะ
นุ่มมาก
นี่เป็นแบบนุ่มมากแล้วก็
แล้วก็ได้นุ่มมากค่ะ
เป็นของ
เป็น เกี่ยวกับแบบ
ประเทศอะไรไม่รู้
อะไรอ่ะป๊า
แผ่นเจลความเย็นค่ะ แล้วก็ไปแช่เย็นแล้วก็ตอนคืนเนี่ยเราไม่เปิดแอร์ให้เขาเปิดพัดลมก็แผ่นเจลเย็นๆเดี๋ยววางเอาไว้
เอา ให้หมานอน วางเผื่อเขาร้อนก็เขาจะได้มานอน
พอร้อนเขาก็จะมานอนแปะเอาไว้
อ๋อ
ไหนให้เราขอดูหน่อย
นี่ให้เฮียรอดูหน่อยลูก
ขอดูหน่อยมันเหมือนข้างในมีเป็นเจล
อุ้ยตั้ง 390เหรอ
ใช่
มันมีเป็นเจลน้ำอ่ะ
อืมแช่ตู้เย็นไง
แค่ช่องฟรีเหรอ
เออแช่ช่องอะไรครับ
แช่ช่องแข็งน่าจะช่องแข็งอุ้ย
มันจะเย็นเกินมั้ง
แช่ ช่องแข็งจะเย็นไปแช่ช่องเย็นธรรมดา
เออนอนเดี๋ยวนอนแล้วโมโม่
อ๋อแต่ที่ร้านเขาบอกว่าไม่ต้องแช่เหรอ
ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกอาจจะลองฉีกถุงสิครับ
ไหนลองแกะออกมาซิมันจะยังไง
มันจะเย็นได้ไงอ่ะที่ร้านหลอกแล้วล่ะ ยังไงต้องแช่แหละ
หรือที่เขาบอกว่าแช่เสร็จแล้วอ๋อมันก็ไม่ต้องแช่แล้ว จนหายเย็นแล้วค่อยแช่ใหม่
หรือว่ามันมีความเย็นจากพื้นขึ้นมา
อาจารย์
เย็นปะ
ไม่เย็นไม่เย็นเลย
อ๋อหรือว่ามันเป็นเหมือนเจลลดไข้อ่ะที่มันแปะหัวแล้วมันจะดูดความร้อนเข้าไปไหนมาดูดิเจล ไหนครับส่งให้กิมหน่อย
ก็เย็นเย็นนะ เย็นเย็นจับเลี้ยง
เฮ้ยเย็น
โอ้ย
จริงเหรอ
อ๋อ
เออเย็นอยู่เย็นอยู่
เย็นอยู่
เออก็เย็นเย็นนิดๆเออ
เออเนอะ ทำไมถึงเย็นอ่ะ
ป๊าป๊าเมื่อกี้หนูเจ็บมากเลยค่ะ
มันบาดใช่ไหมคะ
คือทุกคนเอามือมาจับ ทุกคนเอามือมาจับบนนี้แล้วหนูก็จับด้วยเราเล็บใครก็ไม่รู้เข้าร่อง
ไม่ใช่เล็บหรอกแม่ว่า
นี้
ขอบนั่นแหละค่ะปาว่าค่ะ
ขอบไอ้นี่
จริง
โม่
อ่ะจิ๋วลองเจียวให้โม่นอนสิโม่ชอบไหมคะ
ด้วย โม นี่ลองอยู่ข้างบนนี้สิ
เย็นไหมโม่
โมดมแล้วก็ถอย โมดมโมก็ถอย
คือบางทีโม่อยู่ในกรงอ่ะโม่เอาตัวแทรกตรงพรมออกมาเพื่อจะมานอนบนพื้นกระเบื้องเย็นๆเพราะมันก็เหมือนพื้นกระเบื้องมันเย็นๆที่ซื้อมาคือถาดฉี่อันเล็กเพื่อให้จี
ใช่
ให้สิ
ของโม่ใหญ่ไปแล้วก็เดี๋ยววันหลังถ้าเขาสามารถฉี่ร่วมกันได้เราใช้อันเล็กก็พอเนาะหมาก็ตัวกระจิ๊ดเดียว อ๋อก่อนอื่นเอาเบาะอ่ะป๊าจับไว้ก่อนเอาเบาะให้โม่ก่อนเลยมะ
เออลอง
ตัดนี่ก่อน
อ่ะตัดก่อนอ่ะน้องพิมพาอุ้ยอ่ะน้องพิมพาโม่เข้าไปก่อนนะ พิมพาโม่เข้าก่อน
ทำไมต้องซื้อเบาะใหม่คะมูลเฉลยสิคะ
ทำไมนะ
ทำไมต้องซื้อเบาะให้โม่ใหม่คะ
เพราะว่าโม่กินบ้าน
กินบ้านตัวเอง
กินบ้านตัวเอง บ้านไม้อะโม่ นอนเลยนอนเลย
โม่ชอบไหม
เข้าใจไหมโม่อุ้ยยังไม่ได้เช็ดเลยอ่ะเช็ดฝุ่นแม่กระดาษปิดเช็ดฝุ่นออกก่อนหลบหลบแป๊บนึง
ใครบอกใครก่อน
เผื่อที่ร้านเขาวางไว้แล้วมันมีฝุ่นมีอะไรป๊าป๊า
นี่
เราเช็ดฝุ่นออกก่อน
กูเล็ก
เด็กจิ๋วชอบเหรอคะ
อันนี้ที่มาให้โมโม่นะแต่ดูสิเหมือนเขาจะเอามาเหยียบเองแล้วเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันเลอะมีเชื้อแบคทีเรีย
มันเย็น
มันเลอะแบบเท้าหนูสกปรกมาเดี๋ยวแม่ต้องเช็ดก่อนอีกละ
ลูก มันเย็นจริงใช่ไหมคะ
ป๊าป๊าอย่ากดตักหนูเชียค่ะ
อ๋อขอโทษครับ
อย่าพาน้ำพิมพ์อย่าเดี๋ยวยับ
เฮ้ยเด็กจิ๋วไปแช่ตู้เย็นก่อนดีกว่าค่ะไปลูกไป
เออป่ะ
เฮ้ยเราว่ามันจะเย็นไปป่ะ
ไม่เป็นไรก็มันออกแบบไว้เย็นนะ
ช่องตู้เย็นค่ะแม่
มันเย็นแข็งไงเหมือนเวลาเจล
แช่ช้อนธรรมดาค่ะเด็กจิ๋ว
มาให้แม่พี่มานี่มาให้แม่เช็ดก่อนน้องพี่เอาไปเหยียบเย็นเลยไม่เกี้ลูก
ไม่ต้องแผ่เราพับครึ่งอ่ะเขาออกแบบไม้พับครึ่งประหยัดพื้นที่ตู้เย็นเนี่ยแล้วหนูก็วางไปงั้นนะคะ
เรียบร้อย
ก็จะนอนเอง
ขุด โม่ขุดละที่นอนตัวเองเขาชอบขุดมาก เขาชอบขุดมาก
มาป๊าป๊าค่ะลงค่ะ
ทำไมหนูจะทำอะไรลูก
หนูชอบเข้าไปในกรง แล้วก็เข้ามาเล่นกับโม่ ใช่ไหมคะ
เอาแล้วใครจะมาช่วยกินต่อกง
เดี๋ยวรอ
โมต้องอยากอึจะฉี่ถ้าเกิดจะฉี่หรือจะอึในถาดนี้นะคะ
ช่วยแม่ต่อ
เอากินมันนี้กันน้ำหรือเปล่า
อุ้ยฟ้ามัน่มีเสี้ยนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมันไม่เหมือนงานเหมือนของพิมพ์
แม ครั้งแค่ครั้งแรกโม ก็ฉี่บนเบาะนี้แล้วอะตรงนี้
อ้าว
แฉะอะ
เขาเรียก
แม่เช็ดแม่เช็ด
อ๋อแม่เช็ดแม่เอาผ้าเปียกเช็ด
ไม่ใช่มันแฉะแล้วดมกลิ่นมันเหมือนฉี่มาเลยอะ
ไหนตรงไหนลูก
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ใช่ลูกแม่เอาผ้าเปียกเช็ด ไม่ใช่กลิ่นฉี่โม่กลิ่นฉี่โม่เหม็นหึงกว่านี้อีก เนี่ยป๊าป๊างานมันแบบ
น้ำพิม
มันมีเสี้ยนอะ
หนูจะลองนั่งดู
มีไหม
นี่จะเป็นราชาแห่งโมโม
เฮ้ยไม่เป็นไรมูล
น้ำพิมพ์อย่าให้โมโม่นอน
เจ๊ไอ้รอกันไกลให้หน่อย
เฮ้ยเด็กจิ๋วไปแย่งโมนั่นทำไม ลงมาอยู่นี้ค่ะเด็กจิ๋ว
ทำแล้ว
โมมานั่งอยู่นั่งอยู่จุดแรกเลยใช่ไหมคะ
นี่ก้นตัวเองอ่ะฮะ ไปโรงเรียนไม่ได้อาบน้ำเลย แม่อุตส่าห์เช็ดให้โม่พิมพ์
นี่ไปจากนี้อ๋อ
น้ำพิมพ์ทำไมให้
รักน้ำมัน
แล้วตรงนี้เหมือนโม่เขาไม่ค่อยนั่งในรถนั่นแล้วใช่ไหมคะมูล
โมโม่
ไม่เราก็ยังไปอยู่เวลาเขารู้สึกไม่ปลอดภัยอ่ะอย่างเมื่อกี้เขาหนีโมจิเขาก็จะไปนั่งอยู่บนรถเขา
เนี่ย
อ๋อพร้อมที่จะขับหนีทุกเมื่ออย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนไม่เหมือนเวลาเขาหลบเข้าบ้านไง
ผมจะขับรถนี้โมโม จะขับรถนี้
เดี๋ยวจะใครจะช่วยคุณแม่
ขับรถ
เจโรไงเจโรช่วยทำ
นี่เราออก MV เลย MV
เบาๆนะน้องพิมมันอาจจะมีเส้น
โมโม่ขับรถ